สวัสดีค่ะ Gemini Tarot เจ็ดแปดเก้า นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของซีนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาเล่นเป็น Pick a Deck กันนะคะ topic ในวันนี้ก็คือ เนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ ก็ไม่ได้อัปเดตในพวกคลิปแบบแนวแบบ soulmate หรือว่าเนื้อคู่มานานแล้วเนาะก็มาอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปคลิปนี้เนาะแล้วก็ การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่นะคะ เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปเนาะรับจากพลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ พลังงานลบไม่ต้องรับนะ โอเค เสียงยังอาจจะยังไม่ได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มากนะคะ พอดีเจ็บคอมากเลยอะ ช่วงนี้ใช้เสียงเยอะนะคะ โอเค ก็ ก่อนเริ่มทำนายนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามช่องซีนะคะ ช่อง YouTube ของซีนะ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้นะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะว่าโอเค หรือไม่โอเคยังไงนะคะ รับรับคำทำนายไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าเม้นแบบว่าอยากจะแบบ ให้ทำคลิปหัวข้ออะไร request ได้นะคะ คอมเมนต์ได้เลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่หนึ่งกันเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันที่กองที่หนึ่งกันเลยเนาะ โอเคค่ะยินดีต้อนรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่ Stray Cat Tarot เนาะ อ่านผิดขออภัยนะคะ เป็นสำรับนี้เนาะ โอเคค่ะ ก็ topic ในนี้ก็คือเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ ก็ไม่ได้อัปเดตนานเนาะ ก็มาอัปเดตให้แล้วนะคะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนาะ โอเคค่ะ ก็ก็ก่อนเลยนะ <laughs> เมื่อก่อนจะเริ่มนะคะ เรามาเช็คกันก่อนนะคะ ว่าเราหรือเขาอาจเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรนะคะ ตัวเราหรือว่าเนื้อคู่คนนั้นเขาเกิดในราศีหรือลัคนาอะไรนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวเราด้วยนะคะ ไม่คนใดก็คนหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งคู่นะคะ มาเรามาดูกันนะคะห้าราศีนะ ฝากกดติดตามช่องซีด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะ อ่ะ ราศีกันนะคะ ราศีกันธาตุดิน กันธาตุดินนะคะ มีนธาตุน้ำ กันธาตุดิน มีนธาตุน้ำ แล้วก็ พฤษภธาตุดินนะคะ กุมธาตุลมนะคะ แล้วก็เมษธาตุไฟนะ โอเค ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะ มีเลขดังต่อไปนี้นะคะ มีเลขหนึ่ง เลขสอง เลขหก สิบเอ็ด และสิบสองนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ อือหือ มาดูกันนะคะว่าเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ เขามีลักษณะเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้เนาะ สี่ใบก่อนนะคะ อืม โอเค สี่ใบนะคะ Seven of Cups นะคะ เจ็ดถ้วย Seven of Cups เจ็ดถ้วยนะคะ เก้าไม้นะคะ โอ้ย ผมมันนี้ ผมซีก็ร่วงเหลือเกิน <laughs> ผมซีปะเนี่ย เอ๊ะ แต่ว่าสีดำไม่น่าใช่ผมซีนะ อืม ผมใครวะ เออ <laughs> โอเค The World นะคะ ติดผ้าดีเหลือเกินจ้า แล้วก็ใบสุดท้ายหนึ่งดาบนะคะ โอเคเนื้อคู่ของคุณนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่เนี่ย จริงๆมีโอกาสที่จะเป็นคนที่เจอกันทางโลกออนไลน์ สื่อออนไลน์นะคะ หรือว่ามีพลังงานของคนที่แบบว่าอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนากับเราอะไรอย่างงี้เนาะ ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนากับตัวเรานะคะ แล้วก็ หรือถ้าไม่ใช่ต่างชาตินะคะ ก็มีโอกาสอย่างที่บอกไปก็คืออาจจะเป็นคนไทยที่เจอกันทางแบบโลกออนไลน์อาจจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าแอปหาคู่ Omi Omi O อะไรสักอย่างเนี่ย เออ หรือว่าคนต่างชาติก็เป็นพวกแบบที่แอปต่างๆเนาะ Tinder Tinder หรือคนไทยก็อาจจะ Tinder ก็ได้นะคะ ตันตาที่เป็นคนจีนอะไรอย่างงี้เนาะ เยอะแยะค่ะ เป็นแอปมันเยอะแยะนะ อืม คนคนนี้มีโอกาสนะคะ ว่าเขาจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่หน้าตาดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบ โปรไฟล์ดีนะคะ โปรไฟล์ดี เอ่อ ถ้าเขาไม่ใช่คนที่หน้าตาหล่อสวย เขาต้องเป็นคนที่มีเสน่ห์ ต้องมีแบบเสน่ห์แบบเอกลักษณ์ประจำตัว อย่างเช่น ตัวสูงผิวขาวอย่างเงี้ย มันจะมีเสน่ห์อะนะคะ อืม มันจะมีโอกาสที่จะแบบ เออ เป็นเอกลักษณ์ เป็นแบบเป็นมาด เป็นเสน่ห์ประจำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ ในส่วนของนิสัยเนี่ยนะ ซีรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ตอนโสดก็น่าจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ใครทักมาหรืออะไรเงี้ยก็ตอบนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ friendly นะคะ ทางสื่อออนไลน์นะ ก็อาจจะ friendly แบบว่าใครทักมาก็ตอบแบบเป็นมารยาทอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เขาเป็นคนรักคนยากชอบคนยากนะคะ เขาไม่ใช่คนที่แบบ เอ้ย เอ้ย แบบ เอ๊ะ ทักมาแล้วแบบ เฮ้ย ชอบคุยด้วยทุกคน หรือว่าแบบโหยเปิดกล้องหน่อยซิวิดีโอคอลอะไรเงี้ย เขาจะไม่ใช่คนแบบนั้น เขาจะเป็นคนที่แบบ เออ คุยไปนานๆ คุยไปสักพักใหญ่ๆก่อน ถึงจะแบบเริ่มเปิดใจให้อะไรเงี้ย คือแบบสามารถเข้ามาในโลกของเขาได้ เพราะเขาก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวเหมือนกัน เขาดูเหมือนเป็นคน extrovert เนาะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นอยู่ในกึ่งกลางอะจะ introvert ก็ไม่ใช่ จะ extrovert ก็ไม่เชิงอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ มีพลังงานดีๆในตัวเยอะนะคะ น่าจะแบบว่ามีเพื่อนเยอะ อ่ะ มีเพื่อนเยอะ หรือว่ามีคนแบบ อย่างที่บอกมีคนชอบเขาเยอะ เป็นคนฮอตอะไรเงี้ยนะ อืม เขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ ขี้ระแวง เวลาเขารักใครเนี่ย เขาก็แบบมักจะมีแบบในบางคนนะ ในบางคนเฉยๆนะคะ มักจะตั้งการ์ดนะคะ แบบ เออ ฉันให้เธอเข้ามาได้แค่นี้ เธออย่าเพิ่งเข้ามา หรืออีกแบบนึงก็คือให้เข้ามาละ แต่แบบคอยระแวง คอยคิดว่า เออ อีกคนนึงจะไปมีคนอื่น อีกคนนึงต้องแบบแอบคุยกับคนนั้น แอบคุยกับคนนี้ เธอห้ามมองใครนะ หรืออะไรเงี้ย คือจะแบบเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ อืม แล้วก็ จริงๆในเรื่องของหน้าที่การงาน การเรียนของเขา เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนฉลาดเลยนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถ มีความ เป็นคนที่แบบมีความสามารถแบบมีพรสวรรค์อะไรเงี้ยมากมายนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความเด็ดขาดด้วยในความคิดของเขานะ เป็นคนที่เด็ดขาด ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือว่าเรื่องไหนๆ เช่น ถ้าสมมติว่าเขาคบกับคนคนนึง คนคนนี้แบบ เฮ้ย ทำร้ายจิตใจเขา นอกใจเขาเนี่ย เขาก็แบบไม่ยื้อไม่อะไรเลยนะ ตัดก็คือตัด ตัดเลยอะไรเงี้ย หรืองานคือแบบ เฮ้ย เลือกว่าจะไปทำงานที่ไหนระหว่าง ระหว่างจะอยู่ทำงานที่ไหนระหว่างไทยกับอเมริกา ตัด ตัดสินใจเร็วมากแบบ เฮ้ย งั้นไปอเมริกาดีกว่าอะไรเงี้ย คือจะเป็นคนที่แบบ กระฉับกระเฉง แล้วก็ความคิดเด็ดขาดนะคะ รวดเร็วอยู่เหมือนกัน รวดเร็วอยู่พอตัวเลยนะคะ อืม มีอะไรอีกไหม จากหน้าไพ่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรนะ จะดูตัวอักษรชื่อนะคะ ในแบบของซีเนาะ <laughs> ไม่รู้จะเอาไหนมา อันนี้จะทำในแบบของซีแล้วกัน จากตัวหน้าไพ่ที่ขึ้นมาแล้วกันนะคะ สี่ใบเนาะ อ่ะ ตัว H นะคะ ตัว H นะ แล้วก็ตัว S ตัว H ตัว S นะคะ ตัว P ตัว P มีตัว T ด้วยนะคะ มีตัว T ตัว H ตัว S ตัว P เอ้ย พูดไปยังน่ะ เอาใหม่ เอาใหม่นะทุกคน ตัว T ตัว H ตัว S ตัว P นะคะ มีประมาณนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะนี่คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ละกันนะคะก็โอเคก็จบแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องซีด้วยนะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะจะได้ไม่จะได้ไม่พลาดคลิปมาเออ <laughs> จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะก็โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่สองตอนเลยละกันซีไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเป็นไพ่ Japanese Anime Tarot เนาะ <coughs> เจ็บคอสำหรับนี้นะคะโอเคก็ก่อนจะเริ่มนะคะฝากกดติดตามช่องซีด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ซีด้วยนะคะไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์มาสอบถามจากคิวดูดวงซีได้นะคะ ไอ ดี ไลน์อยู่ที่ description box ด้านล่างนะคะหรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะก็ลองเลื่อนๆหาดูนะคะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจะมากจนเกินไปนะอะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะรับแต่พลังงานบวกก็พอพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะอ่า แล้วก็อ่ามันเป็นดวงโดยรวมเนาะมันไม่ได้ตรงกับทุกคนอยู่แล้วทุกคนซีอ่ะมีแพ็กเกจดูดวงแบบส่วนตัวอยู่แล้วนะคะที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเนื้อคู่คู่แท้อะไรต่างๆก็ลองแอดไลน์แล้วก็ทักมาดูได้นะคะจะเป็นคลิปแบบว่าเปิดไพ่แบบนี้แหละแบบเห็นคลิปแบบนี้แบบชัดๆนี่เลยซีจะอัพลง YouTube แล้วก็จะส่งลิงก์ให้คุณนะคะคุณก็จะสามารถดูได้คนเดียวดูได้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะที่มีลิงก์เนาะโอเคก็ราคาสามร้อยห้าสิบเก้านะคะได้ห้าคำถามเนาะที่ซีตั้งไว้ก็ลองแบบทักมาสอบถามซีดูได้นะคะโอเคมาไม่เสียเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะก่อนอื่นเรามาเช็คกันก่อนนะว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาอะไรบ้าง topic ตรงนี้ก็คือเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ เนื้อคู่ของคุณคือใครเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเราหรือเขาคนนั้นที่เป็นเนื้อคู่ของเรานะคะอาจจะเกิดในราศีหรือว่าลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีอะไรกันบ้างเนาะห้าใบเช่นเคยนะคะ เมษนะคะเมษธาตุไฟนะคะราศีเมษธาตุไฟ เมษธาตุไฟ ธนูนะคะ ธาตุไฟไฟแรงนะคะเป็นคนมีไฟเนาะโอ้ไฟมาหมดเลยค่ะแม่ ราศีสิงห์นะคะเออราศีสิงห์ธาตุไฟเช่นกันค่ะ แล้วก็ธาตุลมทั้งหมดอันนี้ก็ไม่แผ่วค่ะสะบัดโบกไปเลยจ้ะแม่ <laughs> วันนี้สิคึกเนาะเจ็บคอก็เจ็บแม่งคึกจังเมษเอออันนี้ไฟไปหมดแล้วเนาะเมษสิงห์ธนูนะคะเมษสิงห์ธนูไฟเอ่อ ลมก็จะมีกุม เมถุนตุลกุมนะคะเมถุนตุลกุมเนาะอ่ะใบสุดท้าย เมถุนตุลกุมดูซิจะได้ราศีอะไรอีกอันสุดท้ายเนาะนั่น ธาตุน้ำยกเว้นธาตุดินเนาะธาตุน้ำทั้งหมดก็จะมีมีนกรกฎพิจิกนะคะ โอเคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะมีเลขต่อไปนี้นะมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขเก้าเลขยี่สิบห้าและยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบสี่และยี่สิบห้านะคะ มาออกมาจ้า ไม่ได้ทำคลิปแบบเกี่ยวกับหัวข้อเนื้อคู่มานานนะคะ ก็มาอัปเดตให้แล้วเพราะว่ามีคนแบบว่าขอความหลังไมค์มาเนาะว่าแบบเอ้ยอยากให้ทำคลิปอัปเดตแบบเนื้อคู่ค่ะหมอซีอะไรไงนะคะ ก็แบบจ้ะจัดให้เลยจ้ามีเวลาปุ๊บก็จัดให้เลยเนาะ คนจริงคนขอมานานแล้วแหละแต่ว่าตีเพิ่งแบบจะมาจัดให้เนาะ โอเค สับไพ่กันนะคะเรามาดูกันเนาะ ว่าเนื้อคู่ของคุณเขาเป็นใครอะไรยังไงนะ สี่ใบนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ว่ายังไงเขาเป็นใครอะไรยังไงลักษณะแบบไหนนะคะ เก้าไม้นะคะอ่า เก้าไม้นะคะ Nine of Wands เนาะเก้าไม้ Nine of Wands Ten of Wands นะคะโอ้พลังงานคือแบบเป็นไพ่ธาตุไฟจริงๆพลังงานคนธาตุไฟแรงนะคะ Justice นะคะโอ้ธาตุลมด้วยราศีตุลนะคะ Page of Wands ธาตุไม้ธาตุไม้อะ ธาตุไฟอีกแล้วนะคะ ธาตุไฟอีกแล้วเนาะเมษสิงห์ธนูอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะเนื้อคู่ของคุณถามว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะก็มีโอกาสนะคะว่าจะเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับตัวเรานะคะอาจจะมากกว่าหรืออาจจะน้อยกว่าไม่มากนะคะแล้วก็ ที่แน่ๆเลยคือเป็นคนที่บ้างานมากบ้างานมากแม่บ้างานสุดๆไปเลยค่ะคือแบบ บ้างานบ้าเรียนมากๆคือแบบเช้าสายบ่ายเย็นก็ยังเป็นงานอยู่นะคะ เออก็คือแบบ โห งานมีแต่งาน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 คือแบบทำงานหนักมากๆทำงานเยอะมากๆบางทีแบบมีตังค์นะแต่ก็คือแบบแต่บ้างานอะชอบทำงานอะเออ love มาก แล้วก็ซีรู้สึกว่าคนคนนี้นะเป็นคนตัวสูงนะคะตัวสูงผู้ชายนะถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะเป็นผู้ชายตัวสูงนะคะ สูงผอมนะคะสูงผอมผิวเนี่ยอาจจะเป็นผิวแบบเอเชียอะไรอย่างงี้เนาะผิวเอเชีย ผิวขาวเหลืองหรือผิวเหลืองอะไรประมาณนี้ผิวเอเชียนะคะแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยซีรู้สึกว่าจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแบบ รูปร่างสมส่วนนะมีเอวนะคะมีเอวมีหน้าอกแบบเออเห็นอะเห็นว่ามีเอวมีหน้าอกอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ เอ่อคิ้วเข้มตาเข้มนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะค่อนข้างที่จะ ดูดีดูดีนะคะดูดีเลยเรียกว่าดูดีได้เลยนะคะแล้วก็เอ่อจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ คนคนนี้เป็นคนที่ <laughs> ไม่รู้จะพูดไงตั้งแต่เขาบ้างงานกับบ้าเรียนบ้างานบ้าเรียนมากข้างรักข้างงานข้างเรียนมากนะคะแล้วก็ คือแบบว่าชีวิตถวายให้กับการทำงานกับการเรียนนะคะ อ่ะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่คิดได้ก็คือ ถ้าเขามีความรักคนคนนี้เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ ที่แบบเด่นขึ้นมาเลยก็คือ เป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆ ถ้าเขามีแฟนก็คือ เธอ เธอห้ามมีคนอื่น ห้ามทิ้งฉัน ห้ามมีคนอื่น ห้ามคุยกับคนอื่น ห้ามยุ่งเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าเขาให้ใจใครไปแล้วก็คือให้เลย ให้เต็มร้อยเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้โรแมนติกมาก ไม่ใช่คนโรแมนติกแบบ เฮ้ย ตัวเองเขารักตัวเองนะ หรือว่า I love you นะ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย บอกอ้ายนี่นะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่นะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบการกระทำชัดเจนแบบเขาจะไม่มีคนอื่นเลย เขาเป็นคนไม่เจ้าชู้นะคะ จะไม่มีคนอื่นเลย จะมีแค่ตัวคุณเท่านั้นนะคะ คนนี้ขี้ระแวง ถึงเขาจะไม่พูด แต่เขาเป็นคนขี้ระแวง เขาจะเก็บทุกรายละเอียดนะคะ อ่า ประมาณนั้น มีอะไรอีกไหม อ๋อ เป็นคนที่มีไหวพริบนะคะ ฉลาดมาก ฉลาดหลักแหลมมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบวาจาศักดิ์สิทธิ์เนาะ เป็นคนยุติธรรมนะคะ ไม่เห็นแก่ตัว อืม เป็นคนที่จริงจังนะคะ จริงจังกับการใช้ชีวิต จริงจังกับการ การใช้ชีวิตความรัก การงาน การเรียนเขาจริงจังมากนะ ประมาณนี้นะคะ โอ้โห กองสองพลังงานคุณเด่นชัดมากแม่ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวอักษรที่เกี่ยวข้องนะคะ ตัว ไม่ใช่ตัวอักษรที่เกี่ยวข้อง ตัวอักษรชื่อของเขานะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าจะซีจะดูจากหน้าไพ่ทาโร่เอานะคะ ไม่ได้แบบว่ามีเป็นแบบตัวอักษรอะไรเงี้ย ซีจะแบบดูจากหน้าไพ่เอานะคะ เพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็อาจจะแม่นหรือไม่แม่นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูดูเอาไว้แล้วกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ มาดูกันนะคะ อ๋อ ตัว J ค่ะ ตัว J นะ ตัว J ตัว K ตัว S ตัว K W นะคะ แล้วก็ P กับ C เนาะ P กับ C ตัวอักษรนะคะ เดี๋ยวฟัง C ครั้งหนึ่งนะ ใครฟังไม่ทันก็ลองจดๆดูนะคะ ตัว J ตัว J ตัว T ตัว K ตัว S W แล้วก็ตัว C นะคะ P ทุกคนจำได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ โอเค ตัวตามนี้นะคะ ตัว J ตัว T ตัว K ตัว S W P C นะคะ อันนี้อาจจะเป็นตัวเลข ตัวเอ้ยไม่ใช่ตัวเลขตัวชื่อของเขานะคะ ที่มีชื่อมีดังต่อไปนี้เนาะ มีอักษรประมาณนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะสำหรับนี้เนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซีด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์สอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้เลยนะคะอืม แล้วก็ อยากจะให้ซีทำหัวข้ออะไรก็ request ไว้ที่ description ด้านล่างนะคะ ก็วันนี้ซีตัวลาไปก่อนนะคะ ซีจะ move on ต่อกับคนที่เลือกไพ่กองที่สามและก็วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ กองสุดท้ายแล้วนะ ก็จะเป็นสำรับนี้เลยนะคะอ่า Angel Tarot เนาะ อ่านข้างบนอ่านไม่ค่อยออก เนาะ เออเนี่ย สำหรับนี้เนาะ เมื่อก่อนซีใช้บ่อยมากนะคะ แต่ตอนช่วงนี้ก็มีไพ่ใหม่ๆเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แต่ว่าวันนี้เหมือนแบบว่าดึงดูดมาก ก็เลยแบบจัดมาเลยจ้าแม่อะไรอย่างงี้ มาใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค ก็ topic วันนี้ก็คือเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามตัวคิวดูดวงซีได้เลยนะคะ ไอดีไลน์ที่ description ด้านล่างนะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์เนาะ แล้วก็นี่มันเป็นแบบดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนซีมีแบบว่าเป็นแพ็กเกจที่เป็นแบบดูดวงกับซีส่วนส่วนตัวเลยนะคะ ก็ราคาเป็นแบบคลิปวิดีโอแบบเห็นใน YouTube เหมือนแบบเนี้ย ที่ซีแบบว่าเปิดกล้องเห็นหน้าไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ่ายลง YouTube แล้วก็ส่งเป็นลิงก์ให้คุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้เก็บไว้ดูเมื่อไหร่ก็ได้อีกกี่ปีกี่เดือนคุณก็ดูได้เสมอเลยนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ก็ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ เกี่ยวกับพวกคู่แท้เนื้อคู่คนถัดไปต่างๆเลยประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูกันก่อนนะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์อะไรกันบ้างเราหรือไม่ก็เนื้อคู่คนนั้นนะคะอ่ะมาดูกันค่ะห้าใบเช่นเคยนะจ๊ะ มีนนะคะธาตุน้ำ มีนธาตุน้ำ กุมธาตุลม ธนูธาตุไฟ ดินทั้งหมดนะคะพฤษภกันมังกร แล้วก็กรกฎธาตุน้ำนะคะ โอเค ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเราหรือไม่ก็เขานะคะ มีตัวเลขดังต่อไปนี้นะ เดี๋ยวดูแป๊บ เลขสี่ เลขเก้า สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบหก นะคะ เอวยี่สิบหก อกสามสิบห้า ใช่ไหมท่อนนี้ปะ ถูกไหม ยี่สิบหกปะ เอวยี่สิบหกปะ <laughs> ถูกปะเนี่ย เอิง เอิง เออมากเลยอ๋องมาก วันนี้คนอื่นแบบอาจจะคิด โอ๊ยทำไมมอซีดีจังวะ ดี ดีดีกว่าแบบว่ามืดมนนะคะ ลูกดวงที่น่ารัก <laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่า อ่ะ เนื้อคู่คนนั้นเขาเป็นใคร ลักษณะเป็นอย่างไร อะไรยังไง บลาบลาบลานะคะ อันเนี้ยใช้บ่อยจริง อันนี้เป็นขอบทองนะเห็นไหม คือจะเห็นว่าเป็นสีทองเลยเนาะ แต่ว่าซีใช้บ่อยจนแบบ ถลอกนะแม่ ดูดิ ใช้แบบชอบมากเลยอะ ชอบมากๆ อุ๊ย ขาต้อง อย่าขยับสิจ๊ะ ตั้งไปแล้ว อย่าขยับ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าเนื้อคู่นั้นจะเป็นใครนะคะ เนื้อคู่ของคุณเป็นใครอะไรอย่างงี้เนาะ เนื้อคู่ของคุณเป็นใครอะไรยังไงนะคะ เนื้อคู่ของคุณเป็นใครอะไรยังไง เราจะมาดูกันนะคะ คนกองที่สามว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นใครเนาะ หนึ่งดาบนะซีต้องปึ๊ดลงทีเดียวเลยหนึ่งดาบสามใบ ได้เป็นหนึ่งดาบนะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบแปดถ้วย สองดาบ The Fool นะคะ โอ้พลังงานคือจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันกับตัวคุณนะ พลังงานค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นคนที่แบบว่า อยู่ไกลกันนะคะ พลังงานก็คือเป็นคนที่อยู่ไกลกัน แล้วก็ เอ่อ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ
เราไปหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปหน้าบ้านนะ
อืม มีหนึ่งดาบแปดถ้วยสองดาบ แล้วก็ The Fool นะคะ จะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลกันกับตัวคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นคนที่แบบ คนนี้ก็คือจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันกับตัวคุณนะคะ อาจจะอยู่ประเทศไทย หรืออาจจะเป็นอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในแบบ ละแวกเดียวกันอะไรอย่างนี้เนาะ มีโอกาสที่จะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะ อายุ รุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หรือถ้าแก่กว่าก็คือจะแก่กว่าเยอะไปเลยนะคะ ถ้าแก่กว่านะซีได้ไพ่บุคคลนะจะได้บอกลักษณะได้ขอไพ่บุคคลหน่อยค่ะ Hermit อะเห็นไหมก็คือจะเป็นคนที่แบบ อายุเยอะกว่าเรานะ ถ้าเป็นต่างชาติก็คือจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรานะคะ แล้วก็เป็นคนตัวสูงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะเป็นผู้ชายที่ตัวสูงผิวขาวนะคะ โอ้ไก่มาแล้วมากองที่สามตลอดกองอื่นไม่มาเลยมากองที่สามนะคะ ก็ นี่แหละอย่างที่บอกก็คือ ตัวสูงผิวขาวนะคะ ขาวเนี่ยอาจจะเป็นขาวแดงก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่ขาวแดงก็คือจะเป็นคนแบบผิวแบบอมชมพูไปเลยนะคะ อืม แล้วก็ รู้สึกคนคนนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ตัวผอมนะคะ ตัวผอมผิวขาวเหมือนกันผิวผิวเหมือนกันอะผิวตัวผอมแต่จะเป็นผู้หญิงตัวผอมผิวขาวเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายก็คือจะหุ่นสมส่วนเนาะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงแบบตัวผอมอะไรเงี้ยตัวเล็กอะไรเงี้ยเนาะผิวขาวอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ อืมนิสัยก็คือจะเป็นคนที่ โดยรวมแล้วเนี่ย ภายนอกอาจจะดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้แพรวๆนะคะ แต่จริงๆ คนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัว ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบ introvert นิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยแบบ จะแสดงออกหรือว่าแบบว่า take action อะไร เขาจะเป็นคนแบบ โอ้ ไก่คือแบบร้องแบบไม่หยุดเลยแม่ นิ่งแบบนิ่งๆนะคะ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร อาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนน้อย แต่ก็มีเพื่อนนะอะไร <laughs> เพื่อนน้อยแต่เพื่อนน้าอะไรเงี้ย อืม ไม่ใช่ว่าเขาอัธยาศัยไม่ดี เพียงแต่ว่าเขาไม่ชอบอยู่ที่คนเยอะๆ คบกับคนเยอะๆ อะไรประมาณนี้เฉยๆนะคะ ชอบแบบมีโลกส่วนตัว เป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงนะ แล้วก็จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยซีรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่อาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจเคยผิดหวังในความรักมาก่อน เขาเป็นคนที่เวลารักใครก็คือรักมาก แล้วก็ตัดยากมากๆ เป็นคนที่แบบ ผ่านการมีความรักที่ย่ำแย่มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเปิดใจให้ใหม่เนี่ยก็คืออาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ไม่ได้เปิดใจง่ายๆเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ จะเป็นผู้ชายที่แบบให้เกียรติผู้หญิงมากๆนะคะ เป็นผู้ชายที่แบบให้เกียรติผู้หญิงนะ เป็นผู้ชายที่แบบให้เกียรติผู้หญิง แล้วก็ สุภาพบุรุษ gentleman นะคะ gentleman <laughs> ผู้หญิงก็ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ชอบเอาชนะ จะเป็นผู้หญิงที่ชอบเอาชนะ เป็นผู้หญิงที่แบบไม่ค่อยยอมคนอะไรเงี้ย เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยยอมคนนะคะ ถ้ามีความรักก็คืออยากให้ผู้ชายยอมเธอมากๆอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์เธอประมาณนั้นเลยนะคะ เจ็ดถ้วย เป็นคนที่ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ หัวคิดก็คือแบบเป็นคนที่แบบ มีความสามารถพิเศษในการคิดอะไรเงี้ย คือแบบคิดเก่งมาก อาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากก็ได้ หรือถ้าเป็นในเรื่องของการงานก็คือแบบ โอ้ยคิดโปรเจกต์ได้เต็มหัวเลย คิดเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยได้เต็มหัวเลยอะไรเงี้ย คือแบบ ทรงนั้นเลยนะคะ อืม Temperance ลืมอ่าน <laughs> เป็นคนที่แบบ เอ่อ พูดภาษาได้มากกว่าหนึ่งภาษา สมมติว่าเราเป็นคนไทยเนาะ สามารถพูดอังกฤษได้ พูดภาษาจีนได้อะไรเงี้ย เออ ได้ ได้ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ เป็นคนที่ ชีพจรรองเท้านะคะ ชอบเดิน ชอบเดิน ชอบออกกำลังกายก็ได้นะคะ ชอบท่องเที่ยว ชอบไปเที่ยวอะไรเงี้ย ผจญภัยต่างๆ <laughs> ไปติดโควิดนี่คือแบบไปในป่าแล้วจ้าอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็ เป็นคนที่เวลามีความรักคือแคร์คนรักมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ sensitive จริงๆเป็นคนที่ sensitive นะคะ เป็นคนที่แคร์คน อาจจะไม่ต้องคนรักก็ได้ อาจจะเป็นแบบเพื่อนอะไรเงี้ย ก็คือแคร์มาก ให้เต็มร้อยเลยอะไรเงี้ย ครอบครัวเงี้ยให้เต็มร้อยเลยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ โอเค เราจะมาดูกันนะคะว่าตัวอักษรนะคะ ชื่อของเขาเนาะ ตัวอักษรความใบ้ชื่อของเขาเนี่ย มีตัวอักษรอะไรบ้าง แต่ว่าจะเป็นการดูในแบบสีน้องซีจะอ่านจากหน้าไพ่ทาโร่แล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเขียนให้ในโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ อ่ะ อืม ตัว T นะคะ ตัว T ตัว K ตัว W นะคะ ตัว P ตัว S แล้วก็ อ๋อ ครบละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ เมื่อกี้ก็เขียนให้ มีแค่กองที่สอง ที่หนึ่งมั้งที่ไม่ได้เขียน เพราะว่าแบบกองที่หนึ่งมันง่ายอะ จะจำพูดง่ายมันไม่เยอะ นะคะ ตัว T ตัว K ตัว W ตัว P ตัว S ตัว K มีประมาณนี้นะคะ ตัว T ตัว K W P แล้วก็ตัว S นะคะ โอเคเนี่ยจะเป็นแบบว่าตัวสอนชื่อนะคะ ตัวย่อชื่อของคนคนนั้นนะคะที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์สอบถามไปที่ดูดวงซีได้เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยนะ แล้วก็อยากให้เตรียมหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ request ไว้ได้ที่ได้ request ข้อความไว้ที่ ด้านล่างได้เลยนะคะ ด้านล่างคือคอมเมนต์อะเนาะ โอเคแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ